สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินเนาะจ้า มื้อนี้เราก็ มา อั่น เบิ่งน้องช่วยป้าแจ๋วเนาะจ้า เมื่อกี้พอดีไลฟ์สดแล้วแล้ว อั่น มาอ่านคอมเมนต์มาเฮ็ดหยังช่วยป้าแจ๋วแล้ว ป้าแจ๋วก็ไป อั่น อั่น สั่งข้าวให้ช่างเนาะค่ะ แบบแล้วก็ป้าแจ๋วว่าไปกินข้าวบ่ทันได้กินข้าวว่าซั้นจ้า เจ้อ้วนก็เลย อั่น อาสาเบิ่งน้องท่าเนาะจ้า นี่เอาน้องนอนแล้วเมื่อกี้นี่จ้ะ น้องหลับแล้วนี่ค่ะ โทษ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ จ้านี่พนักงานกวยอู อ้ายเพิ่นก็เล่นกับน้องจนหลับแล้วจ้า อ้ายเพิ่นหลับค่ะ เล่นกับน้องเล่นไปเล่นมาน้องหลับแล้วอ้ายก็หลับคือกันจ้า มื้อนี้มาช่วยเลี้ยงน้องจ้า ป้าแจ๋วบ่อยู่เนาะจ้า ป้าแจ๋วไปซื้อกับข้าวให้ช่างอยู่ อ้ายเพิ่นเล่นกับน้องแล้วเมื่อยก็หลับพร้อมกันกับน้องเลยจ้านั่น นี่คุณหนูนอน ใช่อยากนอนบ่ นอนมานอนทั้งปีด้วยล่ะ นอนไปเอาหมอนมานอนหันละกวยน้องเร็ว นี่จ้าผู้เล่นน้ำน้องหลับ หลับแข่งกันกับน้อง น้องก็หลับอ้ายก็หลับ ไปล่ะไปกวยน้องไป น้องจะตื่นถ้าบ่กวยนะ
ส่ำนี้
มาจ้าพอเฮาเสร็จจากอัน เบิ่งน้องนาริตะมาแล้วนะจ้าป้าแจ๋วเพิ่นก็ เอาน้องแล้วน้องนอนต่อแล้วนี่ก็ เฮากลับมาเฮ็ดบักม่วงแผ่นนะจ้าบักม่วงอันนี้ปอกไว้แล้วแต่มื้อเช้านะจ้าปอกไว้แล้วก็ไปปั่น ปั่นไว้เฮาก็จะให้น้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สสวัสดีครับแม่ลูก
สวัสดีครับ
ว่างหันหลาหลับแม่ทาย แม่ทายอยู่บักหลาหลับ ทายแต่กับน้องเนาะค่ะเพิ่นนอนเฮาก็ตื่นนอนเว้นนำกันกับน้องนะจ๊ะอันนี้ก็จะคน นี่ให้มันเดือด คนคนไป มาลาเป็นคนผู้คน เปิดไฟอีกจักหน่อยเนี่ย บักม่วงแผ่นนี่ก็บ่ได้ใส่หยังเด้อจ้ะอันนี้เป็นบักม่วงอัน บักม่วงอกหล่องอกหล่องมันจะหวานแล้วก็มันจะมีสีอ่อนเนาะจ้ะ สีเหลืองอ่อนๆมันจะมีรสชาติหวานแบบบ่ใส่น้ำตาลเลยนะจ๊ะ แล้วก็เนื้อมันก็จะเนียน เนื้อละเอียดนะจ๊ะบ่คือบักม่วงแก้วบักม่วงแก้วมันจะเป็นเนื้ออันมันต้องปั่นมันจะเนื้อมันจะนึบกว่ากันนะจ๊ะ คนดีๆลูกมันจะอัน ไหม้หม้อทั้งข้างนั้น คนให้มันจนอัน เพราะว่าถ้ามันบ่สุกมันก็จะขึ้นราเนาะจ้ะ บักม่วงมันจะขึ้นรายามเราไปตากแดดยามถูกความชื้นมันจะขึ้นรา เบิ่งลูกเบิ่งแม่คนอย่าคนจั่งซั้น นี่ข้างข้างมันจั่งซี้มันจะติด เดี๋ยว มาคน มาคนให้มันแล้วนี่ คนคนคน อ่ะพอละบาดนี้
ใช่ค่ะ
เออยกออกมายกได้บ่เป็นตาผ้าขวมบ่ เดี๋ยวเราจะหยอดนะจ๊ะ นี่เป็นบักม่วงเอิกหลองหน่วย หน่วยดิบมันนะจ๊ะนี่ เอาล่ะเอามาหยอด เทลงนี่ก่อน เทลงอย่าเทลงเบิดเด้
เอาตักใส่
เอาแล้วแต่ เทลงเลยบ่
เทลง
เทแล้วเกลี่ยเกลี่ยออกให้มันอันนี่เด้อ เอามาเทพี่อันที่เหลือก็เอามาเทถาดใหญ่ เอาไม้อันนั้นมาขวดออก ขวดออกเทซะก่อน
อ๋อ
เรียบบ่นั่น
อืม
เออเกลี่ยให้มันเสมอกันลูกมาเกลี่ยอันนี้บาน เอาไปตากแดดไว้ให้มันแห้งนะจ้าบานนี้ เกลี่ยออกเคลียร์เคลียร์ให้มันเสมอกันให้มันเรียบ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ไล่ไล่ไล่ออก มันเสมอกันบ่ บานนี้เราก็จังอันเอาไปตาก เออหมุนหมุนหมุนถาดมันหมุนได้อยู่นั่นเออ เคลียร์ให้มันเสมอกันเฮ็ดได้บ่น้อ <laughs> อย่ายิ้มแม่ล่ะเป็นหยังเหงื่อแตกแล้วบ่ เฮ็ดให้มันได้ลูก มันต้องได้แหม โตมาเบิ่งอ้าย โตอยากลองเฮ็ดเบิ่งบ่ ได้บ่บาด ได้โอเคแม่นบ่บาน
โอเคแหละ
ค่ะบานนี้เราก็จะเอาไปตากเนาะจ้ะเอาไว้ ค่ะอันอันบักม่วงแผ่นเราก็แล้วแล้วบานนี้ถ้า เราจั่งสิอั่นเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะว่ามันจะเป็นจั่งใดรสชาติมันจะแซ่บบ่ คันซั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมไป อันกดติดตามในแฟนเพจของอัน Facebook เนาะจ้ะอันชื่อเพจว่าเจ้อ้วนพาเพลินชื่อเดียวกันนี่ล่ะจ้ะกับอัน ช่อง YouTube เนาะจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ